เรียนน้องๆชายไทยทุกคนนะครับว่าเมื่อเราอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี บริบูรณ์ โอกาสที่จะได้เข้ามาใช้ชีวิต เช่นนี้เป็นโอกาสเดียว แม้ว่า หลายท่านหลายคนที่ผ่านกระบวนการการเป็นทหารแล้วจะย้อนกลับมา ใหม่อีกทีคงไม่ได้ ผมอยากจะเชิญชวนให้น้องๆใช้โอกาสในวัยหนุ่มฉกรรจ์ของน้องเองนั้นใช้ขีดความสามารถใช้ศักยภาพนะครับมาร่วมกันทำให้กองทัพมีความเข้มแข็งพร้อมกันนั้นน้องเองก็จะได้โอกาสในการที่จะพัฒนาตนพัฒนาความรู้ความสามารถและพัฒนาศักยภาพของของน้องๆเองให้พร้อมที่จะดำเนินชีวิตสู่โลกภายนอกเมื่อผ่านระบบของทหารไปแล้วนะครับ